นี่นะครับ แถมมดมาให้ด้วย โอ้โหเกือบจะขาดแล้วนะครับนี่ได้อะไรออกหมดแล้ว ฟืนนี้นะครับใช้ตำข้าวปูของ FC ครับใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้ส่วนมากเขามาแนะนำปลูกสมัยก่อนนะครับผมยังไม่เกิดเลย ตอนนี้อายุมากแล้วนะครับผมก็ปีนี้ก็ดกมากๆด้วย ก็สวัสดีนะครับก็วันนี้อยู่กับผม JomYoot อีกแล้วก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่บ้านนะครับก็วันนี้จะมาเปิดกล่อง2กล่องนะครับ พอดี FC เขาส่งมาให้นะครับผม ก็กล่องแรกก็เป็นกล่อง สีธรรมดาครับกล่องที่2ก็เป็นกล่องสีแดงๆอะไรนะครับสติ๊กเกอร์แดงๆอะไรนิดหน่อยไม่รู้ แต่มีกล่องนึงครับกล่องนี้ครับกล่องนี้เขาส่งฟรีมาครับแต่กล่องนี้โอ้โห เก็บปลายทางเลยนะครับผมไม่รู้ว่าขายของหรืออะไรนะครับกล่องนี้ไม่รู้ว่าใช้ FC หรือเปล่า แต่กล่องนี้เก็บปลายทางมานะครับ ผมก็ต้องจำเป็นต้องจ่ายนะครับเพราะผมเก็บมาแล้ว ก็ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับเขามาแจ้งที่บ้านแล้วคือคนที่บ้านเขา รับมาครับรับมาเลยไม่รู้นะครับผมก็เลยเอามาทำคลิปในวันนี้ดูเลย ก็ ก่อนอื่นนะครับต้องเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับกล่องแรกเลย ก็กล่องนี้ดูก่อนโอ้โห มาจากชลบุรีนะครับกล่องนี้ มาจาก FC ชลบุรีเลย เราลองเปิดดูนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับข้างใน โอ้โห แพ็คได้มาหนาแน่นมากนะครับ โอ้ โห ให้ทุกคนดูนะครับ อะไรโอ้โห เปิดดูนะครับเปิดดูกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ชื่อยี่ห้อน่าจะเป็น นมนะครับ นมทีพอตนะครับผมนมทีพอต เป็นนมข้นหวานโอ้โห โอ้โห เต็มเลย นี่นะครับโอ้โหให้ทุกคนดู2 4 6 8โอ้โห8หลอดนะครับ นมทีพอต ก็คือโอ้โหน่าจะให้ มาให้ผมกินกับข้าวปูแน่ๆเลยเพราะแต่ละคลิปที่ผมทำนะครับ โอ้โหไม่มีนมข้นกินเลย ก็กินแต่จืดๆนะครับ ก็สงสัย FC ท่านนี้ให้ มากินกับนม กินกับข้าวปูของผมนะครับ ก็ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ข้างในไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ แกะดูกันเลย โอ้โห แพ็คถุงมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ โอ้ก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ แพ็คถุงมาอย่างดีเลย เหมือนว่าจะเป็นของแบรนด์เนมอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอ้ ให้ FC ได้ดูกันเลย โอ้โห น่าจะเป็นโอ้โห น่าจะเป็นกระเป๋าเดินป่านะครับโอ้โห สุดยอดมากเลยครับ โอ้โห จะเปิดให้ทุกคนดูเลยว่าจะขนาด เท่าไหร่นะครับ ก็ผมบอกเลยนะครับว่ากระเป๋าที่เดิมๆของผมเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับเพราะของผมขาดไปแล้วนะครับตอนนี้ได้ของใหม่พอดีเลย โอ้โห แพ็คมาอย่างดีมากเลยครับผม แพ็คดีกว่าผมแค่แพ็คข้าวปูอีกนะครับ โอ้โห ยอดยอด โอ้ นี่เลย โอ้ ของใหม่เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ มันติดอยู่นี่เลยสติ๊กเกอร์ไม่มีแต่ว่าเชือกเส้นนี้ติดอยู่นี่แสดงว่าของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหข้างในก็ นุ่มแล้วก็นิ่มด้วยนะครับโอ้โหใส่ถุงนอนหรือว่าใส่เปลอะไรสบายเลยใส่ ผ้าใบกันฝนด้วยได้เลยขนาดใหญ่มาก โอ้ ก็นี่นะครับ มี 1 2 3ช่องนะครับ3ช่องแล้วก็4ช่องตรงนี้โอ้โหมีซิปเล็กๆตรงนี้ด้วย ตรงนี้สามารถ เก็บเงินได้นะครับเก็บเงินหรือว่าซ่อนเงินคนอื่นได้เลย เวลาไปไหนก็โอ้โหเก็บ เงินแล้วก็เก็บ กาแฟได้ด้วยใส่กาแฟใส่ไฟแช็กอะไรแบบนี้นะครับช่องเล็กๆแบบนี้สามารถใส่ไฟแช็กอะไรได้ โอ้ก็ FC ท่านนี้นะครับโอ้โห ก็ โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ FC ท่านนี้ก็มาจากชลบุรี เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อให้ฟังนะครับว่าชื่ออะไรนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆสำหรับกระเป๋าเดินป่านี้ด้วยแล้วก็ โอ้นมทีพอตด้วยนะครับนมข้นทีพอต2 4 6 8หลอดนะครับ8หลอด โอเค ขอบคุณมากๆเดี๋ยว เก็บนี่ก่อนแล้วก็จะเปิดกล่องใหม่นะครับ ผมลืมไป เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าเก่าผมนะครับมาเปรียบเทียบกับตัวนี้เลย เพราะว่าโอ้โห พอดีเลยกระเป๋าเก่าผมนี่ขาดแล้ว ผมไปเอามาเปรียบเทียบดูนะครับว่าของผมขาดตรงไหนบ้าง ก็ได้วันนี้ได้ของใหม่นะครับก็ขอบคุณมากๆเลย คุณ FC ชลบุรีนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าใหม่นะครับรอกันสักครู่ ครับก็นี่เลย กระเป๋าผมนะครับที่ผมเดินป่าทุกวันก็สีเขียวๆแบบนี้เลยทุกคนจะเห็นในคลิปนะครับ โอ้ผมมีหนึ่ง หนึ่งนะครับ2 3 4 4 4ช่องนะครับแล้วก็มีอีกช่องตรงนี้แต่ไม่มีซิปนะครับ ก็โอ้โห ขาดที่คือตรงนี้นะครับนี่เลย โอ้โหเกือบจะขาดแล้วนะครับนี่ได้อะไรออกหมดแล้ว โอ้โหก็ดีนะครับมีของใหม่มาเสริมพอดีเลยมาเสริมทับพอดีเลย ก็ใบนี้ผมจะเอาเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ใบนี้แทนเลยนะครับ เพื่อ ที่จะให้ FC คนที่ส่งให้ผมได้ดูเลยว่าผมใช้จริงๆผมไม่ได้เอามาเก็บไว้เองแต่อย่างใดนะครับ ก็ตัวเก่าก็ขาดไปแล้วด้วย เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปคลิปต่อไปก็จะใช้อันนี้แล้วนะครับ โอเค ก็โอ้ผมลืม ดูไปว่า FC คนนี้มาจากชลบุรีเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับ โอ้ ผู้ส่ง คุณชดช้อยตระกูลไทยนะครับโอ้โห ชดช้อยตระกูลไทยก็คือ FC ท่านนี้ก็สั่งข้าวปูไปจากผมเหมือนกันเขาก็เลยได้ที่อยู่ผมไปนะครับเขาก็เลยส่ง ของขวัญหรือว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆหรือว่าของสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาให้ผมนะครับก็ขอบคุณ FC ท่านนี้มากๆเลย ก็จากตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีนะครับผม โอ้โหเขาอยู่หมู่บ้าน กิรติธานีด้วยนะครับผมกิรติธานี3นะครับผมน่าจะมี หลายๆหมู่บ้านนะครับชื่อนี้แต่เขาอยู่หมู่บ้านกิรติธานี3นะครับ โอเค ชลบุรีผมก็เคยไปมาแล้วนะครับแต่หมู่บ้านนี้ผมไม่เคยไปถึงเลย ตำบลบ้านสวนใช่ไหมโอ้ ผมเคยไปแต่แถว ตลาดหนองมนอะไรพวกนั้นนะครับผมแล้วก็แถว พัทยาแถวนั้นเอง แล้วก็แถวถนน9กิโลอะไรที่เขาว่ากันนะครับผมก็ลืมไปแล้วไม่ได้ไปนานแล้วนะครับผม ไปกันมาตั้งนานแล้วตั้ง 4-5 ปีที่แล้วนะครับที่ผมไปชลบุรี ก็ต่อไปนะครับเรามาเปิดกล่องนี้กันเลย กล่องนี้ก็มาจาก ไม่รู้ใช่ FC หรือเปล่านะครับกล่องนี้เก็บปลายทางผมตั้ง340นะครับโอ้โห ผมเสีย340เพื่อกล่องนี้ไม่รู้ว่าเขามาหลอกหรือว่าอะไรผมหรือเปล่า ก็ได้ที่อยู่ผมมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เขียนที่อยู่ผมก็ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับก็ไม่ทราบว่าเอามาจากไหนก็เก็บปลายทางของผม340 บาทเลย ก็มาจาก โอ้คุณวรวัฒน์สอนจันทร์นะครับ ก็มาจากอำเภอ ภูเรือจังหวัดเลยเลยนะครับภูเรือจังหวัดเลยเลย ผมจะลองแกะดูนะครับ ก็สองท่านนี้ส่งมาบริษัทเดียวกันนะครับ ส่งบริษัทขนส่งเดียวกันเลย จะเก็บดูว่า แกะดูว่า ของข้างในเป็นอะไรนะครับหรือมันจะมาหลอกผมหรือเปล่า ก็นี่เป็นกล่องแรกในชีวิตผมนะครับที่โอ้โห ไม่ได้สั่งอะไรแต่ก็มีเก็บปลายทางด้วย อยู่ๆก็มาโผล่ถึงบ้านผมนะครับ โอ้โห นี่ก็แพ็คมาดีมาก ก็ไม่รู้ว่า ข้างในจะเป็นอะไรนะครับ โอ้โห มันจะเป็นของหลอกแน่ๆแล้วมั้งผมว่านะครับ เพราะน้ำหนักมันเบามากโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ 340โอ้ย คนที่บ้านเขารับให้นะครับผมก็เลยโอ้โห ช่างนั้นก็ถ้าไปแจ้งความแจ้งอะไรก็โอ้โหผมก็เสียเวลาด้วยครับก็340ก็ โอเคจ่ายไปไม่เป็นไรครับ ก็ได้มาทำคลิปให้ FC ดูด้วย โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ใบไม้ใบหญ้าโอ้ ท่านนี้ โอ้ โอ้สงสัยเป็น โอ้ผมเข้าใจแล้วครับ ผมเคยสั่งไป ก็คือว่า เคยสั่ง ยอด กล้าแก้วมังกรครับ กล้าแก้วมังกร ใช่แล้วใช่แล้ว340กล้าแก้วมังกร นี่เลยนะครับ โอ้ นี่เลย แก้วมังกรที่เขากราฟมานะครับผมกราฟมาตอนแรกผมจำได้ว่าผมยกเลิกไปแล้วนะครับแต่อยู่ๆเขาก็ส่งมาให้ผมอีก ก็เก็บปลายทางอีกด้วยโอ้โห แถมมดมาให้ด้วย โอ้โหสุดยอดมาก โอ้โห นี่นะครับ แถมมดมาให้ด้วย โอ้ผมจำได้ว่าเจ้านี้ผม แคนเซิลไปแล้วนะครับแต่ก็ยังส่งมาโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองเอาไปปลูกที่ไร่ดูนะครับ ก็ถ้าผลผลิตเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง FC อีกทีนะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้า ก็ มี3ต้นนะครับหรือว่า3กิ่งนั่นเองโอ้โห แถมมดมาด้วยมดเต็มเลย โอ้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยกเลิกแล้วถ้าเขาส่งมาก็จ่ายไปไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร โอเค ก็ หมดแล้วนะครับ2กล่อง ก็มี กระเป๋า กับมี นมข้นนะครับนมข้นทีพอตที่เป็นหลอดเวลาผมเอาใช้กินกับข้าวปูนะครับแล้วก็ ไอ้กล้าหรือว่ากิ่งแก้วมังกรนี่เองนะครับ ผมสั่งไปเป็นกิ่งของพันธุ์ นี่เป็นพันธุ์ธรรมดาของในประเทศนะครับ ส่วนไอ้ยอดนี้เขาสั่งไอ้กราฟมาให้ผมเนี่ยน่าจะเป็น ผมจำไม่ผิดนี่ผมสั่งไปนี่เป็นยอดกราฟของ กิ่งกราฟของ พันธุ์เอกวาดอร์นะครับมันเป็นผลสีเหลืองๆนะครับผมก็มีราคาที่แพงมากๆ แต่ตอนแรกผมยกเลิกไปแล้วแต่เขายังส่งมาให้อยู่ก็โอเคไม่เป็นไรครับผม ก็กิ่งละ100นะครับก็บวกค่าส่งด้วย40 บาทก็เป็น340ก็เก็บเงินปลายทางไปเลยก็โอเคเดี๋ยวผม ก็จะ เอานี่สักหลอดนึงครับไป ย่างข้าวปุ้ของผม กินนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปย่างกันแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็ตอนนี้ครับโอ้ข้างหลังผม นี่ครับ กล่องที่ผมสั่งมาให้ FC ทุกคนนะครับก็ถ้าใครสั่งข้าวปุ้จากผมก็ผมจะแพ็คกล่องแบบนี้เลย ก็มีขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วก็ขนาด เล็กนะครับ เล็กแบบนี้เลย ก็ส่วนมากถ้า10 ชิ้นนะครับหรือว่า5แพ็คก็จะแพ็คกล่องเล็กแบบนี้ แล้วก็ นี่ครับเป็นถุงใหญ่สำหรับแพ็คข้าวกำหรือว่า ข้าวที่เป็นข้าวสารครับเช่นข้าวสาร ตอนนี้ผมเอามาจากในบ้านครับเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บไว้ในบ้านเพราะผมเอามาแค่ให้ FC ได้ดูนะครับว่าผมจะแพ็คกล่องแบบนี้นะครับผม ก็บางท่านที่รับผมไปแล้วโอ้โหทำเมนูอร่อยกว่าผมอีก ก็วันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับข้าวปุ๊ยังตำอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าหมดเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับก็ข้าวก็ยังเหลืออยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอา นมข้น หลอดนี้เดี๋ยวไปทำกินกันเลยโอเคเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจะกินกันยังไง โอเคไปกันเลยนะครับผมไปย่างข้างในบ้านยังเหลือนะครับโอเคไปกันเลย โอ้ครับ ก็ รอบนี้ผมย่างในกระทะนะครับผม นี่เลย เริ่มเย็นแล้วนะครับแต่ก็ ไม่ติดใบตองเหมือนเดิมนี่เลยครับจะเอาออกมาเป็นลูกแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวผม นั่งกินตรงนี้ครับที่บ้านทุกคนเนี่ยเห็นบ้านผมจนเบื่อแล้วผมจะมากินข้างๆบ้านเดี๋ยวทุกคนดูรอบหมู่บ้านด้วยนะครับ โอเคกระทะไว้นี่ก่อน ตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วครับผมเลยถือกระทะมาได้ ก็นี่เลยโอ้โห นมที่ FC ส่งตรงจากชลบุรีมาให้ผมนะครับ ลองกินกับนมดู มันมี ไอ้แผ่นซีลปิดด้วยนะครับ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องเปิดดูคล้ายๆยาสีฟันเลยนะครับหลอดแบบนี้ วันนี้เขาบอกว่ากินกับขนมปังก็อร่อยนะครับ ลองบีบดูกินกับ ข้าวปูเหนียวๆหอมๆของผมเลย ทำกินใบตอง ให้ใบตองให้ดูก่อน เวลาเราย่างกระทะครับมันจะไม่ไหม้นะครับใบตองมันจะไม่ไหม้มันเป็นแบบนี้เลยมันแค่เหลืองๆนะครับถ้าเราย่างไฟเนี่ยในเตาไฟเนี่ยหรือว่าเตาถ่านเนี่ยมันจะไหม้นะครับ โอเค บรรเลงกันเลยโอ้โห หนึ่งคำก่อนนะครับ รู้จะกินหมดหรือเปล่า มันหยดลงดินด้วย อร่อยมากครับเหนียวหนึบด้วย ข้างนอกกรอบๆนะครับข้างใน เหนียวหนึบ นะครับดู นะครับ เหนียวแบบนี้เลย ไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องนะครับถ่ายรอบๆบริเวณนี้จากบริเวณนี้ให้ทุกคนดูหมู่บ้านของผมนะครับโอเคไปฝั่งนู้นมาเลย เริ่มฝั่งนู้นไปฝั่ง หลังนี้ไปนู่นเลย เกือบหมดแล้วครับคำสุดท้ายแล้ว ก็ทุกคนกินอ่ะอย่าตามผมกินใหญ่ๆแบบนี้นะครับติดคอได้นะครับ คือผมคอมันใหญ่มันก็เลย กลืนลงไปได้นะครับชิ้นใหญ่ๆ โอเคครับเมื่อกี้ ตากล้องผมก็ ส่องรอบๆให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆนะครับ รอบหมู่บ้านของผมเลย ไม่ใช่เดินไปรอบหมู่บ้านนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ ชี้ให้ทุกคนดูนะครับว่าที่ไหนเป็นที่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวนมฝากไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันก่อน นู่นเลยนะครับบ้านผมอยู่เป็นซอยอย่างนู้นมานู่นเลยฝั่งนู้น ก็ฝั่งนู้นยังเป็นภูเขาเป็นป่าอยู่นะครับ แล้วข้างหลังเขาที่เป็นเห็นต้นเป็นต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นไร่ชาวบ้านแล้ว พอนู่นเลยไปนู่น ฝั่งนู้นเป็นอีกห้วยนึงนะครับเพราะถนนมันตัดผ่านกลางหมู่บ้านเลยแล้วก็ ยังมีอีกสายนึงไปฝั่งนี้นะครับ พอทับหมู่บ้านก็ยังเป็นอยู่ที่นู่นอีกหลายบ้านนะครับ ก็บ้านผมอยู่ตรงนู้นเอง บ้านผมเมื่อก่อนติดป่ามากนะครับสมัยนี้เจริญแล้วบ้านผมอยู่ในๆแล้วนะครับ โอ้ แล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูต้นกาแฟต้นนั้นนะครับไม่ใช่กาแฟอาราบิก้าครับเป็นโรบัสต้า ต้นอะโวคาโดยังเล็กอยู่นะครับยังไม่ออกดอกเลยปีนี้ ดูกาแฟกันเลย วันนั้นผมให้ดูไก่ป่าในนี้นะครับแล้วก็ลืมไปเลยว่ามีกาแฟอยู่ด้วย นะครับกาแฟ โอ้โห กาแฟพันธุ์นี้ส่วนใหญ่เขาจะปลูกในภาคใต้นะครับแถวๆที่ติดทะเลนะครับเพราะมันสามารถอยู่ ที่ระดับอยู่ปลูกที่ระดับน้ำทะเลต่ำๆได้นะครับผม ก็นี่เป็นพันธุ์โรบัสต้าเลย มันจะขมกว่าพันธุ์อาราบิก้านะครับ ก็ต้นนี้ส่วนมากเขามาแนะนำปลูกสมัยก่อนนะครับผมยังไม่เกิดเลย ต้นนี้อายุมากแล้วนะครับผมก็ปีนี้ก็ดกมากๆด้วย แล้วก็แข็งนะครับ แข็งกว่า อาราบิก้าอีกแต่เม็ดก็คล้ายๆกันนะครับเม็ดมันเป็นแบบนี้เลยกาแฟใครไม่เคยเห็นเม็ดข้างในนะครับ ตอนนี้เขาจะเอาไปคั่วหรือไป อะไรเนี่ยเขาต้องเป็นเม็ดแบบนี้ไป ก็เขาไปตากแดดแล้วก็ลอกเปลือกเหลืองๆนี้ออกนะครับ เขาจะเรียกว่า กาแฟสารนะครับถ้าเอาเปลือกนี้ออกไปแล้ว โอเคก็แค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย โอ้ก็นี่ โรงเก็บฟืน โรงเก็บฟืนบ้านผมเอง ก็ ฟืนนี้นะครับใช้ตำข้าวปูของ FC ครับใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมต้องไปตัดมาใหม่นะครับเวลาหมดแล้ว ครับก็ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็มาทำ คลิปเกี่ยวกับเปิดกล่องพัสดุของ FC ที่ส่งมาให้ผมนะครับก็กล่องนี้ไม่ใช่ FC นะครับก็คือ กล่องที่ผมสั่งแก้วกล้าแก้วมังกรนี่มานะครับผมก็ กล้าละ100ก็340นะครับค่าส่งด้วยก็กล่องนี้ก็เป็นของ FC ชลบุรีนะครับก็ส่งกระเป๋าแล้วก็นมข้นทีพอตมาให้ผมด้วยเป็นแบบหลอดนะครับก็ให้ผมมากินกับ ข้าวปุ้งของผมเองก็ผมก็กินให้ทุกคนดูนะครับก็อร่อยมากทีเดียว ก็ขอบคุณมากๆนะครับ FC จากชลบุรี ท่านนี้ด้วยก็กระเป๋านี้เดี๋ยวผมจะใช้เข้าป่าแล้วนะครับคลิปต่อไปอาจจะเจอผมใช้กระเป๋านี้แทนกระเป๋านี้นะฮะ ก็ใบนี้ก็ขาดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เลยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ผม JomYoot ด้วยนะครับ ก็ ขอลาตรงนี้ไปก่อนเลยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ